ถูก2คน
ถูกสองคน
ถูก 2คนนะฮะตอนนี้ทั้งกิกกี้และพี่อะไรนะขออีกทีพี่บิ๋มและ
ครับ
พี่กิกกี้กับบิ๋มนะครับก็นำไปก่อนเลยคนละ1คะแนน
คนละหนึ่งไปเลย
คนละ1คะแนนไปเลยนะฮะ
ครับ
ทำไมถึงชอบโทรมากกว่าล่ะ
มันได้ใจความกว่า มันได้ใจความกว่า
อ๋อ คือแชทมันบางทีเขาไม่ตอบ
เวลา ใช่บางทีแบบสมมติ เราแบบ เฮ้ย ยังไม่ทันเข้าเรื่องเลย
ก็คือมัน
ไม่เวลาเราคุยโทรศัพท์ใช่ไหมฮะมันแบบมันรวบรัดตัดจบแบบม้วนเดียวจบในเนื้อความเลยไงไม่ต้องแบบ
คือกิน รู้แล้วคือกินเป็นคนที่แบบคือถ้าอยากรู้อะไรมันต้องรู้เดี๋ยวนั้นเลย
ใช่เวลาเราจะเคลียร์เรื่องอะไรเราต้องเอาให้จบเลย
ใช่
ไม่งั้นแบบสมมติแบบ เฮ้ย5 นาที
เออ
ว่าไง อะไร5 นาที มีเรื่องจะคุยด้วย
เออ แล้วอีก5นาที
โอเค
โอเค
มีอะไรอ่ะ
เออ แล้วอีก5นาที
คืออย่างนี้นะครึ่งชั่วโมงยังไม่ได้เข้าเรื่องเลย โทรเนี่ยแป๊บเดียวจบแล้วใช่
จริงถ้าโทรไปแล้วเขารับมันคือมันก็ได้ใจความเลย
ใช
มันก็รู้ได้เลยว่าจะสื่อสารอะไรกัน
่ ใช
ก็เลยช่อบโทรมากกว่าโอเคโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นไปข้อที่2ดีกว่า
ครับ ครับ
นะครับข้อที่2เนี่ยปกติบิวกิ้นเป็นคนที่ เป็นคนถ่ายรูปหรือว่าเป็นคนที่ถูกถ่ายรูป
โอ้โห
คือชอบถ่ายหรือว่าชอบโดนถ่ายมากกว่ากัน
เฮ้ย อ๋อชอบใช่ไหม
ใช่ชอบ
โอเค
ชอบ อันแรกคือชอบเป็นคนถ่ายรูปอีกอันหนึ่งคือชอบโดนถ่าย เอาสิเอาสิอันนี้ยากนะผมยังคิดว่าผมเดาไม่ถูก
พี่ท็อปชอบถ่ายหรือว่าชอบโดนถ่าย
ผมเป็นคนชอบถ่าย
ถ่ายหนักไหมปกติ
โอ้โห บางทีก็เป็นน้ำเหมือนกันนะ
ไม่ใช่
ก็พูด
ถ่ายรูปแบบถ่ายเยอะไหมปกติ
อ๋อ ไม่ค่อยเยอะนะผมไม่ค่อยเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจหน้าตาตัวเองเท่าไหร่ เวลาถ่ายออกมาแล้วก็ไม่ค่อย work
เฮ้ย
พอลงแต่รูปทำงานทุกวันนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
<laughs> เอาล่ะเรามาดูกันว่าบิวกิ้นเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปชอบเป็นคนถ่ายรูปหรือว่าเป็นคนที่ถูกถ่ายนะฮะ
ครับ
1 2 3
อ่า
เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปให้คนอื่นนะฮะโอ้โห่
ใช่ ใช
ถูกทั้ง3คนเลย
อ่า
ถูกทั้ง3คนเลย
คือต้องบอกว่าเรื่องของการถ่ายรูปเนี่ยนะถ้าเราถ่ายแล้วแบบ มันเป็นเรื่องของแบบศิลปะเหมือนกันนะ
ใช่
ถ้าเราถ่ายปุ๊บเฮ้ยเลนส์เบลอ
เออ
เฮ้ยเลนส์แตกเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยมันก็หมดอารมณ์ถ่ายนะ
เออ เออ
แต่ถ้าติดฟิล์มโฟกัสเนี่ย
เออ
ก็จะจบเลยถ่ายอย่างสุนทรี
ใช่ ขายไป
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 ยิงไปลูกค้าเยอะ
ไม่ปกติกินเวลาถ่ายรูปนี่คือโดนบ่นบ้างไหม
ลุงบ่นว่า
แบบ กินถ่ายไม่ดีเลยมุม
ไม่ค่อย
ขาต้องติดพื้นอะไรเงี้ย
ถ้าบ่นเยอะบอกให้คนอื่นถ่าย
เออใช่
ผมจะถ่ายอย่างนี้
เออ ใช่ใช่ กินมันจะเป็นสไตล์นี้
ผมจะถ่ายอย่างนี้ผมอยากถ่ายแบบนี้อยากถ่ายแบบอื่นให้คนอื่นถ่ายนี่
เออ ใช่ใช่
ไงล่ะไงล่ะ
ใช่ว่ะ
ไงเล่า
คือฟังคำพูดแล้วแม่งใช่กินเลย เออ คือถ้าบ่นมากก็ไปถ่ายเอง
นี่แหละเห็นไหมล่ะช่วงนี้นานๆออกงานทีแรงเยอะเลยเนี่ย ช่วงนี้แบบ
ดีดีดีชอบชอบเป็นตัวของตัวเองมันดีที่สุดแล้วนะฮะ
ฮะใช่ครับ
มาข้อที่3มาต่อเมื่อกี้ที่ถูกกัน3คนเลยนะเก่งมากๆนะฮะเก่งมากๆภาษาจีนคืออะไรครับ
ครับ
เหลินปัง
อะไรหลงปังอะไร
เหิ นปังกิก
เหินปั้ง
กี้เหินปัง
เหินปั้ง
ข้อที่3ดีกว่า ปกติเนี่ยเวลาที่ถ่ายรูปแล้วกันเมื่อกี้เห็นบอกว่าเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปอยู่แล้ว
ครับ
1ชอบถ่ายวิวหรือ2ชอบถ่ายคน
เฮ้ย มันก็ชอบหมดนะจริงๆแล้วอ่ะ
จริงอันนี้ยากนะอันนี้ยาก
อันนี้ยาก
อันนี้เป็นเรื่องเดาใจมันแล้วแต่อารมณ์ด้วย
ใช่
มันแล้วแต่อารมณ์ช่วงนั้นด้วย
ถูก
1ถ่ายคนไม่ใช่ขออภัย1ถ่ายวิว2ถ่ายคน
หนึ่งถ่ายวิวสองถ่ายคน
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ1 2 3
เฮ้ยเลือกไม่ได้ให้ถูกสองข้อเลย
เฮ้ย ให้ถูก2ข้อเลยแสดงว่าถูกทุกคน
ให้ถูกสองข้อเลย ถูกทุกคน
เพราะฉะนั้นก็ได้คะแนนกันไปคนละคะแนนเลย มาที่ข้อที่4ผมบอกเลยว่าข้อนี้ค่อนข้างง่าย นะฮะเดี๋ยวเราจะมีภาพขึ้นมาให้ดู นะฮะทางด้านหลังเอง
ข้อนี้เรียกได้ว่าเป็นข้อชี้ชะตาเลย เป็นข้อชี้ชะตาของผม
ข้อนี้ ใช่ภาพไหนถ่ายด้วยมือถือที่ติดฟิล์มกระจกเลนส์กล้องของโฟกัส
คือถ้าใครตอบผิดเนี่ยนะ
ตอบผิดจะทำยังไง
ต้องไปเพิ่มแบบ EQ อีกเยอะๆเลย เพราะว่าลูกค้า ตั้งใจขนาดนี้
ใครตอบผิดไล่ไปติดฟิล์มเลย
ไปติดฟิล์มเลย
ไล่ไปติดฟิล์มข้างล่าง
ใช่
นะฮะข้อที่1หรือข้อที่2นะที่ติดฟิล์มกระจกเลนส์กล้องของโฟกัสกันแน่
เดี๋ยวนะดูดีๆก่อน โอเคโอเค
กินเราอย่าผิดเองนะไม่ได้เลยนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวซ้อมก่อนซ้อมก่อน ซ้อมก่อนโอเค
ซ้อมยกมือก่อน
เลือกดีๆนะ
นะฮะอ่ะถ้าแล้ว
เลือกดีๆเลือกดีๆภาษาจีนพูดอะไร อ่ะยากพี่พูดเองดีกว่า
要让你选选，就是选的好一点。
โอเค
โอเคนะฮะข้อนี้ง่ายไปเลยดีกว่า1 2 3จัดไปยกเลย
ไปเลย
ตรวจคำตอบก่อนโอเคไม่เบอร์ถูกต้องนะฮะภาพที่1ก็คือภาพที่ติดด้วยมือถือที่ติดฟิล์มกระจกเลนส์ของกล้องโฟกัสนั่นเอง
โอเค
ก็จะเห็นได้ว่ามันปกป้องครบแล้วภาพมันก็ชัดปัง
ใช่ แต่จริงๆรูปนี้ถ่ายในสตูนะแบบไม่โกหกถ่ายในสตูแต่ว่าเปรียบเทียบให้เหมือนว่าถ่ายเป็นฟิล์มโฟกัส
ถ่ายในสตูแต่ถ่ายด้วยมือถือ ใช่มันก็เลยชัดเจนนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นนะครับก็เรียกได้ว่าทั้ง4คนก็
ฮะ
คะแนนเรียกได้ว่าไม่ห่างกันเยอะ
3-3
3คนก่อนไป
ผมไม่ได้แข่ง
ก็เห็นถืออันนี้ด้วยเลยคิดว่าเป็นคนเข้าแข่งด้วยไง ทั้ง3ท่านนะครับเก่งมากๆเลยเพราะฉะนั้น
ครับ
เกมนี้ก็ให้เสมออะไรให้หมดเลยแล้วกัน
เฮ้ยแข่งเอากระชับมิตรดิ
เดี๋ยวเชิญ แข่งกระชับมิตรฮะ
นี่เกมนี้แบบแข่งกะแจกเลย
เกมวัดดวง
เกมวัดดวง
เชิญทั้ง3คนนะครับรับของรางวัลทางด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
โอเค ขอบคุณครับ
อ่ะอันนี้เอาไปยังให้เขาไปได้ไหม
คืนไปแล้ว
นี่ฮะฝากด้วยนะครับพี่นี่โอ้
เฮ้ยวันนี้แบบพลังเยอะว่ะ
พลังเยอะนะ มันถูกนะ
รู้สึกแบบแข็งแรงเหมือนแบบฟิล์มโฟกัสเลย
วันนี้มันคึกเว้ย กินอะไรตอนเที่ยงกินอะไร
ไม่วันนี้มีเพื่อนมีอะไรไงวันนั้นเนี่ยตรงนี้เลย 2-3 วันก่อนนั่งไม่พูดมามีไมค์อยู่คนเดียว
อ๋อคุณมา fansign ใช่ไหม
ตรงนี้เลยไม่รู้จะพูดอะไรแต่ว่ามันอีกบรรยากาศแบบ โฟกัสไง
แต่วันนั้นผมก็ว่างนะ
ทำไมไม่มา
ไม่ชวนมานั่งคุยกันเลยอ่ะ
เห็นไปในบูธ789ไม่มาหาผมบ้าง ตกลง ผมไม่ใช่
ไม่
number one แล้วเหรอบอกมาสิ
คุณเป็นน้องเรือธงของผมอยู่แล้ว น้องรักผมมีคนเดียว
เรือธงเหรอ
789นั่นคือแวะไปซื้อมาชได้
ขอให้ความเป็นพี่น้องเราแข็งแรงดั่งฟิล์มกระจกโฟกัส
เยี่ยม
ไป ยิงไปเรื่อยๆ
ความเป็นพี่เป็นน้องของเรามันก็เป็นรองเป็นแค่หินเท่านั้นเอ้ยไม่ใช่แค่เพชรเท่านั้นไม่ใช่หินพูดผิด แต่จริงวันที่ fansign น่าจะมานั่งโมโมกันเนาะไม่แต่
มาช่วยพูดช่วยอะไร
มันไม่เวลาคุยกันหรอกเพราะว่าคุณต้องคอยคุยกับคนที่มาให้เซ็นไง
ใช่ใช่ก็ต้องโฟกัส
ใช่เพราะฉะนั้นก็โฟกัสกับคนที่มาให้เซ็นดีกว่านะครับพี่ก็ดูความสำเร็จของบิวกิ้นอยู่ที่บ้านครับ
เฮ้ย ไปอยู่บูธนั้น
ไม่ใช่วันนั้นคนละวันวันนั้นอยู่บ้าน
อ๋อ โอเค
อ่ะก็จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับกิจกรรมสุดพิเศษนะของ 30 คนในวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ร่วมกิจกรรมของเรามานะแล้วก็เป็น30
ครับ
Lucky Fan ของเรานะฮะอ่ะสุดท้ายก่อนที่จะไปฟังเพลงเพราะๆจากบิวกิ้นกันเฮ้ยจะจบแล้วหรอ
เฮ้ย อะไรนะ
มันจะจบแล้วอ่ะ
น่าสินานๆ
ไม่
ได้ออกจากบ้านอีกทีเมื่อไหร่เนี่ยช่วงนี้ออกแต่กองหนังไม่ค่อยได้เจอคนเลยเหงามากเลย
กองหนังก็มีคนถ่ายมากมาย
มีคนเดิมๆไง หมายถึงว่าคนกลุ่มน้อยชอบอย่างเงี้ยคนเยอะๆคนแบบเนี้ยให้
อ๋อ ใช่ แล้ววันเนี้ยวันอาทิตย์โอ้โหคนยิ่ง
คนเนี่ยที่นี่เขาแบบน่ารัก
ใช่นะฮะชั้น2ชั้น3ก็เต็มไปหมดเลยแต่ที่ชอบที่สุดคือแก๊งไหนรู้ป่ะ
ใช่คนที่นี่น่ารัก แก๊งไหน
แก๊งตอนที่กี้อยู่หลังเวทีแล้วผัดกันขึ้นบันไดเลื่อนไปเรื่อย ขึ้นบันไดเลื่อนแล้วก็กี้แล้วก็คือมันแบบ
ใช่ ไม่รู้ไปไหนนะขึ้นไปเรื่อยๆลงใหม่
ขึ้นแล้วก็ลงไง
ใช่
ก็น่ารักดีนะได้มาพบเจอกับบิวกิ้นในวันนี้นะฮะอ่ะสุดท้ายอยากให้บิวกิ้นเนี่ยฝากถึงสินค้าตัวนี้หน่อยครับสั้นๆก็แล้วกันสำหรับฟิล์มกันรอยโฟกัสครับ
ครับ ครับผมก็ เลนส์กล้องนะครับผมเลนส์กระจกเลนส์ sapphire
ใช่
ติดกล้องนะครับของโฟกัสนะครับก็อย่างที่บอกไปเลยนะผลิตภัณฑ์ใหม่เขาก็ถูกคิดมาอย่างดี ทุกคนเนี่ยผมว่า ใช้โทรศัพท์กันหมด
ใช่
เราก็พบเจอกับปัญหาของรอยที่เลนส์หรือว่าการแตกอะไรเงี้ยกันหมดนะผมว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนต้องใช้อะยังไงทุกคนก็ต้องใช้แล้วก็มันคุ้มค่าจริงๆกับการแบบเฮ้ยเสียเงินแค่ไม่กี่บาทแล้วมันแบบทำให้สิ่งเนี้ยมันมีประสิทธิภาพและอยู่กับเราเป็นนานๆนะก็รวมถึงฟิล์มติดข้างหน้าด้วยนะฟิล์มกระจกติดข้างหน้าด้วยก็หน้าหลังไปเลยจะพลิกยังไงขั้นยังไงแบบขั้นประตูเลยก็ไม่มีผลอะไรนะ
อันนี้ขาดไม่ได้อยู่แล้วใช่ครับ ไม่มีรอยสัก
ครับก็สำหรับใครที่สนใจนะจริงๆตรงนี้ก็ติดได้
ตรงนี้ติดได้เลย
ไม่ใช่บนเวทีนี้นะหมายถึงว่ารอบๆนี้ตรงนี้ก็ติดได้
มีให้ติดอยู่
แล้วก็เขามีตัวแทนจำหน่ายมากมายในประเทศนี้นะครับผมใครเป็นห้างไหนไปเดินตรงไหนเจอบูธก็เข้าไปได้
ใช่ฮะ สามารถเข้าไปติดได้เลยนะครับหรือว่าเพิ่มเติมก็ที่
ครับ
focusshield.com ก็สามารถสั่งมาได้เช่นเดียวกันนะฮะหรือว่าถ้าเกิดว่าอยากสั่งมาให้บิวกิ้นติดให้ทำไงอ่ะ
ครับ ฮะ
อยากให้ติดให้ได้ข่าวว่าติดเก่ง
อยากให้ผมติดให้ใช่ไหม ผมติดให้แต่คนสนิทเท่านั้น
อ๋อ เราก็
พี่ท็อปไงผมติดให้ครับ
อ๋อโอเค
แต่มันเบี้ยวนะ แล้วมันก็จะมีฟองเพราะผมติดไม่ค่อยเก่ง
ติดขวางไปอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
รีบเปลี่ยนเรื่องเลยพอพูดถึงคนสนิท
เฮ้ย
รีบชี้มาทางเราเลย
ก็อย่าลืมนะครับฟิล์มโฟกัสนะฮะแข็งแรง
เราไป รับปาก นะ
ใช้เพื่ออายุที่ยืนยาวของโทรศัพท์เรานะครับ
ใช่ อายุที่ยืนยาวของโทรศัพท์ของเราแล้วก็เราด้วยนะครับก็
ครับ
ลำดับต่อไปนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับผู้บริหารนะครับมอบของที่ระลึกให้กับบิวกิ้นด้วยนะครับในโอกาสนี้ผมต้องขอเรียนเชิญนะครับคุณธนาสัจพงศ์รองกรรมการผู้จัดการฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัสขึ้นถ่ายภาพและมอบของที่ระลึกให้กับบิวกิ้นครับ สวัสดีครับ หรือว่าเปลี่ยนกันเป็นคุณบิวกิ้นมอบให้คุณธนา ขอเสียงปรบมือให้กับคุณธนาสัจพงศ์รองกรรมการผู้จัดการฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัสด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ อะไรอ่ะได้รางวัลเหรอ
ส่วนอ้าวไมค์ปิดไปแล้ว ดีใจมากๆนะครับสำหรับ <laughs> แบ็คเซตที่ผมได้รับในวันนี้ก็ นับว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจในการทำงานที่ทำให้พวกเรา ตั้งใจแล้วก็ทำงานที่เป็นคุณค่าให้ทุกคนต่อไป
โอ้ว้าวว้าวไปไหนแล้ว เดี๋ยวว่าเฮ้ยแต่ว่าอันนี้คือเป็นบิวกิ้น edition โคตรเท่เลยอะ อยากได้เลย เดี๋ยวผมไปหาซื้อเอาได้นะฮะ
อยากได้ใช่ไหม
แต่เชื่อเลยว่าวันนี้คุณพลังงานเยอะจริงๆ
เฮ้ย
ทำเป็นกับได้ประกาศนียบัตร
อะไรเนี่ยลิ้นเป็นอะไรเนี่ย
ลิ้นพันไปหมดแล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวนอกจากถ่ายรูปคุณธนาแล้วเดี๋ยวเรามาเซลฟี่กับทุกคนในห้างนี้กันดีกว่า
เออ ครับ
นะฮะ
จริงๆแล้วเวลาบอกเซลฟี่เนี่ยเป็นกล้องใหญ่ทุกทีนะไม่เคยได้ถือเอง
งั้นเราใช้คำว่าถ่ายรูปกับทุกคนดีกว่า
ถ่ายรูปกับทุกคน
ใช่
อะไรนะฮะ ถือสิได้ถือด้วยโอเคครับ ข้างบนเห็นด้วยนะครับ
ชั้น2เห็นชั้น3เห็น
ชั้น4เห็นหรอก็ไม่รู้
ชั้น 4 เห็น
โอเค
ชูไม้ชูมือใส่ชีวิตมาได้ไปเลยเร็ว
ผมชอบ movement ของพี่วิดีโอนี้มากเลย
เป็นไงฮะนี่
อันนี้
ตากล้องมืออาชีพนะฮะ
มันจะแบบละเมียดอย่างเงี้ย
วิญญาณดอลลี่
ใช่มันอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะ อย่างเงี้ย
คือมันจะแบบมันจะพึบพับไม่ได้
ขาไปก่อนแล้วตัวค่อยตาม
ใช่
อย่างเงี้ย
นี่นะฮะ
มืออาชีพนะ โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะ เอาล่ะก่อนที่เราจะได้ ฟังเพลงเพราะๆจากคุณบิวกิ้นนะฮะ
ครับ
วันนี้มี2เพลง
สองเพลง
2เพลงมามอบให้นะฮะ เดี๋ยวส่งบิวกิ้นไปใส่ ear monitor แล้วก็เตรียมตัวแป๊บนึงครับ
โอเค
ระหว่างนี้ต้องขอ ประจำแล้ว
ท่าประจำ
ท่าประจำคือท่า
ก็คือยืนเฉยๆยืนเฉยๆ
ยืนเฉยๆแต่ว่าถ่ายออกมาชัดเข้ารอบต่อไปเลย
หน้าเศร้าๆแบบนี้แอบเปิดดูแล้วหรือยัง
ยังไม่รู้ยังไม่รู้อ้าวกินพร้อมนะ1
อ๋อ
2 3อุ้ยเบลอ
ใครที่เปิดดูแล้วก็ทำเป็นตื่นเต้นแล้วก็แบบลุ้นนิดนึงนะฮะ แล้วแบบเฮ้ย yes หรือว่าโหเสียดายอะไรนิดนึง
วงการมายาใช่
ใช่
กินโพสรูปเลยโพสท่า
ใช่เอาเหรอ เยอะเยอะจริงครับ
เดี๋ยวจริงๆเอาล่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับขอบคุณโฟกัสด้วยนะครับที่เชิญผมมาแล้วก็ขอบคุณ brand ambassador ของเราด้วยนะขอเสียงให้กับบิวกิ้นหนึ่งทีแล้วกัน
ขอบคุณครับขอบคุณโฟกัสนะครับอย่าลืมไปติดฟิล์มกันเยอะๆนะครับผม
ใช่วันนี้ลาไปแล้วนะ